ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้สิพา FC มาตามเซียนนอนนาเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเพิ่นสิฟันธงมาตัวใดเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะคะ ของวันที่ 27 มกราคม 2565 เนาะค่ะ แอดมินก็สิตามแนวทางโค้งสุดท้ายตัวเน้น เลขสูตรของเซียนนอนนาเนาะค่ะบ่เคยพลาดเนาะค่ะ สูตรเพิ่นจะแม่นเนาะค่ะ ค่ะ FC ก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ ค่ะสิได้เข้าไปสอบถาม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เซียนนอนนาไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ค่ะเถียงนาของเซียนนอนนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มักมาอยู่ทงอยู่นาค่ะ บรรยากาศเงียบค่ะ น้ำทงไฮทงนาบรรยากาศสิเงียบนะคะบ่คือ อยู่ในเมืองเนาะค่ะ ในเมืองจะวุ่นวายค่ะ
ร้อนนะพี่เนาะ
เพิ่นก็สิมานอนไฮนอนนาจังซี่ล่ะค่ะ สิได้พา FC เข้าไปติดตาม ตัวเน้นเนาะค่ะเพราะของเพิ่นจะเป็นเลขสูตรแต่ว่าเขาประจำเด้อพี่น้อง
จะเริ่มแน่หมอ
สิได้ มาฟังตัวเน้นตัวอันนั้นของเพิ่นตัวเก่งของเพิ่นเพิ่นสิมักตัวใด
อ๋อผมไม่เป็นไรพี่
เป็นหยังค่ะ
ไม่ยากไม่ยากครับ
โอ้ยบักหน่อยหนึ่ง
โอ้ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ มีห้องน้ำพร้อม ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค
ครับ
สวัสดี
ครับสวัส่
ะ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
เซียนนอนนา
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
มาตามเซียนนอนนาบ่หันไปไสมาก็ค่ะบ่หัน
โอ้ทานครับเมื่อไว้บ้านครับทานถุงหนึ่ง
โอ้ ค่ะ อันฝันดีบ่ค่ะตั้งแต่อันเสี่ยงเลขมา
เดี๋ยวฝันว่าได้สิ่งได้ของอยู่ได้เหรอครับ
โอ้ฝันว่ามีแนวใดบ่ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเลขนี่สิเข้าอยู่ในล็อกนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับมันก็
ฝันดีอยู่พี่น้องแล้วว่า
ถือว่าฝันดีอยู่หรอครับ
อืม
แต่ก็สู้เลขสูตรไม่ได้ใช่ไหมพี่
ฝันว่าจังไดแน่ค่ะ พ่อเว้า
แล้วมันก็สายไปเลยเด้อคนฝันก็บ่ค่อยแม่นปานใดนะเรื่อง
สู่เลขสูตรไปได้แล้วอะ
คันฝันว่าได้ มีแนวได้แบบ ได้สิ่งได้ของไว้เสียงกะ
พลาดยาก
แล้วมันก็เชื่อได้อยู่นะ
ครับ
อืมเขาเอาของมาให้จังซี่บ่ค่ะ
ครับ
โอ้แสดงว่าสูตรนี้แตกนะพี่เนาะถ้าฝันแบบนั้น
แสดงว่าฝันดี
แตกแน่นอนครับสูตรนี้ ถ้ามาเบิ่งกันพี่น้องวัดงวดก่อนเพิ่นหายไปมันนั่นงวดนี้ตัดลงมันจะเหลือจักตัว มันหลุ่นกันพี่น้อง
แต่ไปเห็นตอนแรกมันจะมี
ผู้ใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังเขียนให้ยังงามๆเลยพี่น้อง
โอ้เก่งสูตรให้
ตัวเลขงามพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แอดมินว่าขยันหาเลขก่อนนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้คือเป็นตัวเน้นเนาะ
ครับ
แม่น
เน้นกับตัวรอง มี85ตัวรอง
ชมบรรยากาศตรงหน้าไปพี่น้องอารมณ์เลยหนาวสมาธิก็ดีความคิดก็ดีแล้วพี่น้องอยู่กลางตรงหน้านั่น
ชุดนี้ก็ดีประมาณนี้แหละครับแต่ตัวนี้นี่ก็84เลยครับมักตัวนี้นะ
เน้นที่สุดคือ84พี่น้อง
อืม
ครับ
งวดที่แล้วอันซื้อหลายอยู่ค่ะ84
แต่ตัวรองก็มีโอกาสเข้าขึ้นครับ
ตัวรองตัวรอง
ครับ
มาเต็มพี่น้องงวดเลย
เอาเน้นตัวเดียวเลยแม่นบ่ค่ะ84
ครับ
เลขบ่หลายตัวพี่น้องเหลือแค่นี้ขอรอ
เน้น84ตัวเดียว เด็กนี่ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเอาเดี๋ยวขออนุญาตหามุมกล้อง เขามุมก่อนตากแดด
ก็จะมาเด่น
นี่คือจับคู่เน้นออกมาแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับเด่นก้นหมูก็ประมาณ84นี่แหละครับ
เด่นกว่าหมู่กับ 84
ถ้า ตัวรองก็มีโอกาสหลายขึ้นครับ
โอ้
ตัวรองกับหนาเบิ้งพี่น้องมีแต่เลขงามๆพี่น้องเลย
เพราะมัน
เอา
ว่า
ทับไปนะคะ
มันดารา
ตัวเน้นคือมีตัวเดียว
เน้น48พี่น้อง
84
84
รอบก่อนที่เรามานี่มีกี่ตัวนะครับรอบนั้น
รอบก่อนมี15ตัว
15ตัวตัดออกเหลือ
15 ตัว
ตัดออกเหลือแค่นี้
แค่นี้
อ๋อ
รอบก่อน 15 ตัว
จุดตัดนี่ประมาณ10ตัวมั้ง
รอบก่อนให้เนาะพี่เนาะ
เนาะ
แม่ครับ
ค่ะว่าน10คู่โอ้เดี๋ยวก่อน
รอบที่ว่าเพิ่นถือเมื่อกี้หวยเลขมันแค่10ตัวเท่านั้นพี่น้อง
10คู่
แต่ว่าเขาเต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
ถ้าชุดตัดมาก็ดีก็สิงวดก้อนก็10ตัวขึ้น
10 ตัวแล้ว
ครับ
แม่นครับ
ก็ตัดออก
สามารถไปดูในคลิปเก่าได้นะครับผม
แม่นครับแม่น
ตัวใดบุละแน่เนาะ
เซียนนอนนา
แม่นครับ
ครับอันนี้ก็คือตัดให้แล้ว
ค่ะ ขออนุญาตอ่านเด้อค่ะ ตัวเน้นนี่สิเป็น 84 36 03ค่ะ ตัวเน้นก็สามคู่เนาะที่ว่าเฮาตัดออกแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ตัวรอง 83 85 04
93
93
เลขตัวร่องนี่ มีแต่ตัวงามพี่น้อง ตัวร่องนี่มีแต่ตัวงามๆตัวเน้นก็มี เน้น84พี่น้อง
เราบ่ชัดเลย
เน้น84ครับ84 36แต่ว่าตัวขีดแดงๆนี่คือเน้นค่าเน้นหนาครับ84ตัดออกมาแล้วเหลืออยู่3 4 5 6 7ตัว
ตัดออกมาแล้วก็บ่หลายจากที่ว่า10 คู่
มันบ่หลายครับ จากที่ว่าหลายๆตัว
อืม
ตัดออกมาแล้วเหลืออยู่ประมาณทำ ขอนไปขอนไป
ครับ
ขอนก็แล้วสุดๆซ้ำนี่เหลือซ้ำนี่
แต่ว่า เน้นคือ84เนาะค่ะเด้อเลข84เน้นอันนี้เป็นเลขสูตรเนาะค่ะ สูตรเซียนนอนนา
แม่นครับเสียสูตรเส้นนั่นน่ะ พลาดยากพี่น้อง
เข้ามาเป็น20กว่างวดแล้ว
20กว่าครับ
20กว่า
แม่นครับ
ครับ
ประมาณ 20กว่างวด
แล้ว ครับแล้วก็มีเว้นบ้างแต่ว่าที่ติดติดมานี่พี่ก็ว่า6งวดติดเลยนะครับ
ครับ
แต่แมสอยู่ครับ <laughs> อันนี้เป็นสูตรที่ พี่ไปเรียนมาเหรอครับผมหรือว่า ครูบาอาจารย์สอน
ก็สวด คิดค้นขึ้นหานี่แหละครับ
คิดค้นขึ้นหาโอ
ครับ
สูตร้คิดสูตรพิเศษสูตรคนคิดค้นเอง
ค่ะเพิ่นคิด
ครับ
เป็นสูตรแบ่งตัวเลขนะครับ
โอ้
สูตรแบ่งตัวเลขนี่
ครับแบ่งฟังตัวเลขกัน
ครับ
มันกับตัวเลขมันก็ครบ10ตัวไปแล้วครับแต่เฮาแบ่งฟังกัน
อืม แต่ปรากฏว่าเข้าตลอดเนาะ
ครับ
สูตรนี้ใช้มาจักปีแล้วค่ะ
มันก็2 ปีนี่แหละครับ
เอาง่ายๆว่า ถ้า
เพราะ
มันช่อง YouTube เฮามาเฮ็ดนี่บ่ ดังจะโดนแล้วพี่น้อง
อื
โอ้
เพราะ
ขนาด
ม
ว่าคนก็เพิ่งมาเฮ็ดบางได้2
นั้นเลยป่ะครับ
ปีนี่นะครับคนก็ได้
อืม
แต่ก่อนก็บ่เรียนนะครับ
ครับ
อืม ได้ซื้อจักเทื่อบ่ล่ะค่ะเฮ็ด
สูตร
ผู้เฮ็ดก็ได้
ก็ซื้อคือกันแหละครับ
ถูกเรื่อยบ่ค่ะ
อืม
ก็
อืม
ได้อยู่เรื่อยอยู่ครับ
จับนิ่งๆให้นะคะ
ได้ยินข่าวว่าคนในบ้านมาขอตัวเลขพี่ประจำเลยเหรอครับ
มันลมพัดปลิวค่ะจ้ะ จับยกไว้ตรงๆ ค่ะ
เห็นปะ
ครับเพิ่นก็
แม่นครับ
เขามาขอตัวเลข
ว่าเขามาอยู่นี่ไปซื้อพี่น้อง
เขามาเอาอยู่ทุ่งนา
พ่อ โอ้
บ่แม่นแม่นหลายจนได้มาลี้อยู่ทุ่งนาบ่ค่ะ
บ่ครับก็ออกมาประจำทุกมื้อแหละครับ
<laughs>
มันอยู่ตรงหน้าพี่น้อง
ครับ
เขาก็นำมาเอาอยู่พี่แหละครับ
อืมเซียนนอนนา
แม่นครับ ถ้าแม่นออกยูทูบตะกี้น่ะมาดังจะโดน
อืม
ดังจะโดนเลยล่ะ แต่ว่าถ้าผู้ FC ท่านใดมักตัวใดก็สามารถเอาได้ทุกตัวครับอยังนี่ครับพลาดยากพี่น้อง
อืม คือตัวเน้นกับตัวรองนี่ สิมาอยู่ในนี้เนาะค่ะ
ดีบ่ดีเข้าบนรางหมดเลย
อืมเข้าบนเข้าล่าง
ดีบ่ดีบนรางเลยครับ เลขของเรานะ
ส่วนมากจะเข้าบนเข้าล่างดูบ่ค่ะ
มันก็เข้ามานะก่อน
ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
บางทีก็3-4งวดซ้อนนะครับ เข้าบนเข้าล่างมาคู่กัน
อืมมาคู่กัน
ครับ แต่ส่วนมากก็ดี คันบ่เข้าบนก็เข้าล่างไปสิครับ
อืม
ตัดแล้วเหลือบ่กี่ตัวพี่น้อง
ครับ
ตัดแล้วเหลือเลข7ตัว
น่าสนใจครับผม
พอรอเลย
อืม
เลขมันจะเลขงามๆมัน
พิจารณาเบิ่งครับ
ครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะพี่เนาะ
ค่ะอันนี้แนวทาง
ครับผม
ครับ
มักกะตาม
เฮ็ดละโงกครับมันนอนเล่นอยู่น้ำเราเห็นมันหาไต่เฮ็ดอยู่พี่น้อง
ค่ะ เฮ็ดลกงูกลายว่าซั่นค่ะ FC ยามฝนเป็นตะบลินน้ำเพิ่นเนาะ ค่ะ FC ถ้าชอบตัวเลขของเซียนนอนนากับพิจารณาเป็นแนวทางนะคะ 843603 ตัวเน้นๆมี 3 คู่เท่านั้นค่ะ ส่วนตัวรอง
พูดตัวครับ
83 85 04 93 ค่ะ เอาโศกหมานเด้อค่ะเด้อ